สวัสดีครับมาดูงานเชือกร่มนะครับ นะชุดนี้จะจัดส่งไปต่างประเทศนะครับเป็นลูกค้าทางต่างประเทศ นะค่าส่งลูกค้าก็ต้องออกเองนะครับก็อาจจะ หลาย <laughs> ตังอยู่นะครับค่าส่งนะ มาดู3เส้นด้านบนนี้ ความโตประมาณ3มิลนะครับผมเนี่ยนะอันนี้ลูกค้าสั่งความยาวมานะครับอาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าเขาไปต่อตะกรุดด้านล่างแล้วก็พระ3ห่วง นะ ก่อนจะคุยกันรู้เรื่องก็ เมื่อยมือกันเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้โปรแกรมแปลภาษา <laughs> เราไม่ค่อยเก่งนะ ก็เหมือนกัน3เส้น ส่วนเส้นด้านล่างนี้นะครับผม ตัวสร้อยเนี่ย ขนาดความโต4มิลนะครับใหญ่ที่สุดนะเชือกร่มเท่าที่ร้านมีนะครับ เนาะใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ ก็เกือบ7มิลนะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้นะครับได้เท่านี้ละ นะ เส้นนี้ก็จะพิเศษหน่อยเป็นก้ามปูสปริงสแตนเลสนะครับ นะเป็นสีทองนะครับผมนะ ง่ายต่อการเปลี่ยนพระนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นห่วงของเขานะครับห่วงก้ามปูนะเราก็ แถมไปให้เลยนะครับเพราะมันมาคู่ตัวอยู่แล้ว เป็นงานถักเข็มดำทั้งหมดนะครับงานถักละเอียดเลยนะ ค่อนข้างใช้เวลามากเลยครับชุดนี้ นะ ลองดูความละเอียดของชิ้นงานก่อนได้นะครับ แล้ว ถึงจะรู้ว่าทำไมถึงต้องรอคิวต้องรอนานนะครับ โอเคครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ สอบถามได้หรือท่านไหนอยากลองหัดถักก็ยินดีแนะนำครับผม